คลัสเตอร์ร้านอาหารย่านถนนหลังสวนถูกเปิดเผยผ่านผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าเดียณนครนะคะ ลักษณะเป็นคลัสเตอร์เลยโดยบอกว่าตรวจพบโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมหลังจากร่วมรับประทานอาหารกับเพื่อนที่กลับจากฝรั่งเศสนะคะเพื่อนเนี่ยเข้ามาด้วยระบบ Test and Go เมื่อวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม วันที่ 19 ธันวาคมและ 20 ธันวาคมมีไข้เจ็บคอปวดเมื่อยแต่ว่าตอนแรกตรวจ ATK มาผลยังเป็นลบนะคะ เขาก็เล่าว่าเช้าวันที่ 21 ธันวาคมไปตรวจ RT-PCR ที่โรงพยาบาลผลตรวจยืนยันว่าติดโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน โดยเธอบอกว่าคลัสเตอร์นี้มีเพื่อนแล้วก็เพื่อนของเพื่อนที่ติดสายพันธุ์เดียวกันลักษณะเป็นคลัสเตอร์นะคะเธออ้างว่าติดเชื้อกันอยู่ประมาณ 10 คนด้วยกันแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงการรายงานจากเจ้าตัวที่อ้างผ่านทาง Facebook เท่านั้นนะคะเช็คไปหลายๆที่ตรวจสอบกันแล้วยังไม่ได้รับการยืนยันและยังไม่มีการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบสาธารณสุขอย่างเป็นทางการค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่สนามบินกระบี่กันบ้างครับเจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรองหาเชื้อจากนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบ RT-PCR 2 ครั้งนะครับจากเดิมที่กำหนดตรวจเพียงครั้งเดียว มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วกว่า 1,900 คนครับที่กระบี่ตรวจพบโควิด -19 11 คนเป็นสายพันธุ์โอมิครอน 3 คนตอนนี้ยังไม่มีรายงานการแพร่เชื้อเพิ่มเติมนะครับ ส่วนที่กาฬสินธุ์ครับประชาชนที่มีไทม์ไลน์เกี่ยวข้องกับคลัสเตอร์ร้านอาหารกึ่งผับในตลาดโรงสีห้างแล้วก็หน่วยงานราชการรวมไปถึงธนาคารบางแห่ง มีหลายคนไปร่วมงานแสดงดนตรีในช่วงที่ผ่านมาบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคลัสเตอร์เหล่านี้เข้าไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ครับในโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์โดยมีกลุ่มเสี่ยงวันละประมาณ 1,500 คนอีกจุดหนึ่งก็คือที่อำเภอรอบนอกอีกวันละประมาณ 500 คนเข้าไปตรวจหาเชื้อนะครับ ซึ่งตอนนี้มีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น 173 คนในจำนวนนี้ยืนยันว่าติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอน 66 คน ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีครับชายชาวออสเตรเลียวัย 49 ปีซึ่งติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนและเดินทางมาหาภรรยาชาวไทยที่จังหวัดอำนาจเจริญเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ยังนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลจังหวัดอุบลราชธานีมีกลุ่มเสี่ยงในคลัสเตอร์นี้ 10 คนครับถูกกักตัวดูอาการอยู่
ข้อมูลจากสมาคมประกันวินาศภัยไทยพบว่ายอดประกันโควิดณสิ้นเดือนพฤศจิกายนความเสียหายอยู่ที่ 37,000 ล้านบาทนะคะโดยคาดการณ์ว่าถ้าสิ้นปีอาจจะทะลุไปถึง 40,000 ล้านบาทและนั่นอาจจะทำให้บริษัทประกันขาดทุนปีนี้ถึง 23,300 ถึง 24,000 ล้านบาทและหากโอมิครอนระบาดหนักค่าสินไหมอาจจะสูงทะลุหลัก 110,000 ถึง 180,000 ล้านบาทค่ะขณะที่หลายบริษัทกำลังขาดสภาพคล่องแต่ว่าเลขาธิการคปภ.ยืนยันว่ายังไม่พบความเสี่ยงในเชิงระบบค่ะ